สวัสดีครับ รายการ 20 จุดเช็คอิน by ทช วันนี้เราอยู่กันที่สะพานแดงจุดชมวิวโลมาจังหวัดสมุทรสาครครับ และตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทสมุทรสาคร สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นสะพานสีแดงสวยเด่นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจไปอย่างมากเลยอยากให้ท่านบอกเล่าถึงความน่าสนใจและประวัติความเป็นมาของสะพานแห่งนี้ครับ
ครับหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยคงจะเห็นประชาชนจำนวนมากเลยนะครับมาใช้จุดตรงนี้เป็นจุดเช็คอินเพราะว่าถ่ายรูปสวยจริงๆครับ ลักษณะเด่นของสะพานเนี่ยคือจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับจะตัดกับสีน้ำทะเลตัดกับสีท้องฟ้าสวยงามมากจะเห็นนกบางโอกาสอาจจะเห็นปลาโลมาด้วยนะครับเคยมีคนเห็นจริงๆครับสะพานแดงจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอายุเก่าแก่อะไรครับ
อืม อืม
ก็สร้างมาเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนเท่านั้นเองครับเหตุผลที่สร้างสะพานแดงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อช่วยในการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นคงเป็นที่ทราบกันดีนะครับการกัดเซาะเนี่ยทำให้ประเทศไทยสูญเสียดินแดนเนี่ยไปจำนวนมากการปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยชะลอการกัดเซาะของพื้นที่ต่างๆถ้าเรามองไปซ้ายขวาเนี่ยเราก็จะเห็นไม้ไผ่ที่เกิดจากการปักชะลอคลื่นเนี่ยนะครับ
อืม อาตามนี้เลย
สวยทุกเวลาครับสะพานแดงเนี่ยครับ
ครับ อืม
ตอนหลังพอสะพานไม้เดิมเริ่มชำรุดทางจังหวัดเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นสะพานคอนกรีตอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับอันนี้เป็นการปรับปรุงของเดิมซึ่งระยะทางประมาณ
อ๋อคอนกรีตแบบนี้ ครับ อืม
700-800 เมตรเนี่ยนะครับและในขณะเดียวกันก็มีการสร้างเพิ่มอีกเฟสหนึ่งด้วยอีกด้านหลังซึ่งกำลังจะเปิดอีกประมาณ
อืมด้าน
800 กว่าเมตรนะครับถ้าเดินไปกับสิริรวมนี่ก็ 3 กิโลนะครับ
บริเวณรอบข้างใกล้เคียงยังมีจุดเช็คอินน่าสนใจอื่นๆด้วยใช่ไหมครับท่าน
ใช่ครับจริงๆจะต้องถือว่าเป็นจุดชมทะเลที่ใกล้กรุงเทพที่สุดจุดหนึ่งนะครับความสำคัญตรงนั้นนี่ต้องยกให้เลยเนี่ยถ้าเรามองออกไปด้านทางนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะพบ
อืม
unseen อันนึงของจังหวัดสมุทรสาครคือเป็นโบสถ์กลางน้ำแต่อันนี้จะไม่เหมือนสมุทรปราการนะครับคือไม่ได้เกิดจากการกัดเซาะโบสถ์กลางน้ำอันนี้นี่คือเป็นโบสถ์ที่แบบสร้างมาโบราณโบราณแล้วเป็นเพิงนะครับที่แบบชาวประมงเขาจะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม ครับ
ทางเข้าสะพานแดงเนี่ยก็จะมีศาลมัจฉานุ
ครับ อา
ตามวิถีชีวิตนะครับคือชาวประมงก่อนจะออกเดินทางเนี่ยเขาจะต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลมัจฉานุนี่ก็อายุมากกว่า 250 ปีนะครับแต่เดิมเนี่ยศาลจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทะเลแต่ว่าตรงนี้ถูกกัดเซาะมาพอสมควรแล้วก็เลยเขาได้มีการย้ายศาลเข้ามาเจ้าพ่อมัจฉานุก็เป็นที่เคารพบูชาของคนที่นี่อย่างมาก
ครับ
แล้วก็ที่ใกล้ๆกันไม่ไกลมากเนี่ยนะครับก็มีเรื่องสำคัญในประวัติศาสตร์เมื่อประมาณ 300 กว่าปีก่อนก็คือพ่อพันท้ายครับที่นี่จะเรียกท่านพ่อพันท้ายคือพันท้ายนรสิงห์
ครับ
เกิดเหตุการณ์ที่ว่าการเดินเรือเนี่ยเขาจะผ่านคลองโคกขามนะครับเพราะว่าการเดินผ่านทะเลตรงๆในคลื่นมันค่อนข้างแรงก็เกิดเหตุการณ์ตามในตำนานนั่นแหละครับ
ครับ
เที่ยวตรงนี้ได้หลายอรรถรสจริงๆครับที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คืออาหารทะเลตรงนี้
อืม
ราคาถูกอร่อย
อืม
เห็นวิวทะเลอย่างเงี้ยครับราคาก็ไม่แพงด้วย
ผอ.แนะนำการเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครโดยสายทางหลวงชนบทของเราครับ
ถ้าเกิดมาจากตัวเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็ข้ามสะพานวัดเจดหรือสะพานมหาชัยเนี่ยนะครับข้ามคลองมหาชัยปุ๊บก็จะเข้าถนนสายสหกรณ์ซึ่งตอนนี้มีรหัสสายทางใหม่ว่าสค6008 ก็วิ่งมาเรื่อยๆ มันจะมีจุดที่ตัดข้ามคลองพิทยาลงกรณ์นะครับมาเข้าถนนสายสค5022 และที่เห็นอยู่ตรงด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็คือคลองบ้านประมงครับมองไกลๆก็จะเห็นเป็นทะเลอ่าวไทยกอไก่เลยนะครับมองไปคล้ายหมู่บ้าน Fisherman Village ใน New England ของทางอเมริกาเลยนะครับ
ผอ.นะครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาท่องเที่ยวกันที่สะพานแดงแห่งนี้ครับ
ก็ยังมีจุดทางนี้แหละครับที่เห็นทะเลได้เต็มๆจริงๆแล้วก็มีจุดท่องเที่ยวมากมายนะครับทั้งไหว้พ่อพันท้ายศาลมัจฉานุที่ติดกับสะพานแดงโบสถ์กลางน้ำนะครับแล้วก็จะมีวิถีชีวิตที่เรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงครับ
และนี่คือมนต์เสน่ห์ของจังหวัดสมุทรสาครตามที่ท่านผอ.ได้แนะนำกันมาเลยนะครับเพราะว่าครบเครื่องในเรื่องของการท่องเที่ยวอาหารการกินที่แสนอร่อยก็ถือได้ว่าเป็นทะเลที่สวยและก็ใกล้กรุงเทพที่สุดด้วยนั่นเองครับ